ดีครับพี่น้องวันนี้รายการว่างนะครับเราพาพี่น้องมาเล่การฟอกนั่งนะครับพี่น้องอยากให้รู้ว่าว่างอีได้รูปนั่งสักตัว เอาได้นั่งวัวมาเร็วเขาไปทำรือเขาเอาไปเอ่อทำแบบไหนจนกว่าจะเอามาครึ่งมาตากวันนี้เราไปเล่เลยวันนี้เรามาที่บ้านลุงรั่นช้างรั่นโบโลนะครับนุกโคมหลังฟอกนั่งเลยมาพี่น้องตามมาเลย พามาให้ถึงทิ้นวันนี้ลุงรั่นสวัสดีครับ
ดีครับ
นี่วันนี้พามาเล่การฟอกนั่งนะ
นั่งไม่ไม่รู้ไม่รู้ไปได้เดียว
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นนั่งหัวเมียหัวโพ
หัวเมียหัวเมีย
หัวเมียนะ
หัวหัวโพดเราก็ไม่ตั้งแมวเลยหน้าหน้าหน้า
อ้าว มันน่าครับอันนี้หัวเมียเข้ามาเลยไก่เคครับเข้ามาเลยไก่เคการคูด มีดนี่ต้องทำแบบพิเศษขึ้นมาเลยเหมือนกันนะ
ปีเทศตรงไอ้ก้ามือ
อ่าลองให้เข้ามือ
ตรงนั้นทำมานี่อันที่ห้านี่ตีตี
นี่หู้ยังยังอยู่นะครับลองซูมมาเลยหู้ยังมีอยู่เลยอ่า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ อันที่รู้มากัน
ครับ นี่นะครับการการโฟกนี่การต้องคูดไขมันออกไปยังไม่ลงนั้น
ปกติ พูดมัดเนี่ยอย่างเลือดแต่นั่งเนี่ยเนี่ยปนีได้ปนีได้ได้
ครับ อ่า ครับ
ได้แต่ถ้าไม่ไม่อยากไอ้หัวไม่ทำมันแป๊บเดียวก็เต็
ครับ
มันไม่มีอะไรมีแต่ต้องพูด
อืม
จะเป็นหัวพูดมันที่วันทำให้เบิร์ดก่อนเลยเนื้อมั่งก็มันมั่งจังเลยตัวเดียวเต็มเต็มเต็มเนื้อเลย
ครับ
นี่อันที่ห้าเลยนี่มิด
ซึ่งพื้นนี้เอาเป็นทำเป็นนั่งเกลียวหรือว่าเป็นนั่งสังคน
ถ้ามาป่านี้นั่งแก้ว
นั่งเกลียวนะ
เพราะว่าถ้ามาป่านี้ คนไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีเดช
ครับ
นั่งนั่งคนที่ตรงตรงตรงแบบตรงตากเลยตรงพูดได้
ครับ
อันแบบนั้นเนี่ยตากเลย แม่นคนมันมันรุด
ครับ นี่ลุงรันก็ตั้งใจทำเลยนะครับ
ตากเลย แม่นคนมันมันรุด
ครับ นี่ลุงรันก็ตั้งใจทำเลยนะครับนะการปลูกนั่ง
เนี่ยนี่ปนี้ได้เลย ซึ่งเอาทั้งหมดปนี้นะเว้ยนี่ พอว่าพอว่าไปตากแดดแห้งกรอบปึ๊ด
อ๋อพอตากแดดแห้งเลยนะ
แก้วเลยเพราะว่าเราก็ถึงเทน้ำส้ม
อืม
น้ำส้มมันซื้อมาเป็นลังเลยไปซื้อในเมือง
นี่เนื้อก็ยังติดมาอยู่เลยจำพื้นนะ
ไม่ออกหมด
ครับครับ
ออกหมด
ถ้าได้นั่งวัวลูกติดพื้นไม่มาบอกกันลุงรันนะ
ได้ได้
อ่า
นั่งหัวลูกติดหัวกว่าบ้าน
นี่นี่พอเราโคกเสร็จตัวนี้เราต้องเชน้ำส้มที่อยู่นี้เหมือนกัน
ไม่ผมขอเซ็ตล้างที่ก่อน
ล้างก่อน
ล้างเซ็ต เอาน้ำส้มว่าน้ำส้ม
อ่า หัวน้ำส้มนะครับ
เจเจเจเป็นเราเนี้ยเจ
อ่าเชใส่หล่นนี้
ไอ้เนี้ยแค่เนี้ย
น้ำส้มก็คือเป็นน้ำส้มไส้ชู่นะครับพี่น้อง
ไม่ร่วม
เป็นหัวน้ำส้มเลย
ร่วมร่วมเพราะว่า
มันร้อยเปอร์เซ็นต์
พอได้ ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวว่าเก้าประมาณเก้าสิบเลย
อ่าอ่า
มาป้าแต่ว่าถ้าเป็นน้ำส้มนี่มันเปลืองเนี่ยใส่จูบอันนี้อันนี้น้ำถ้ามันตรงนั้นมันเปลืองประมาณท่าอันเลย
ครับ อ่า
ท่าท่าหน้าเขาเรียกท่าหน้า
ครับ
ไอ้พวกนี้แต่เจ้าเอง ไปไปไหน นั่งไม่มีไร เนี่ยมันได้เลยที่หัวผู้ หัวผู้นะหัวผู้มันทำ
นี่ก็พบกันไว้นี่
มัน
นี่นะครับที่ลุงรันเอามาตากนะครับ อันนี้เป็นลูกวัว
รู้ว่า
ลูกวัวนะครับพื้นไม่ใหญ่มากนี่เป็นคนนะด้านล่างนี่คือเป็นคน
รู้ว่ารู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงเป็นไง
อ่าครับ นี่นะครับ อ่า
อ่า นั่งมันทำนี้มาก็นี้แต่ว่ามันเหลือไปนู้น
ครับ
แต่ว่าเราทำได้เล็กได้ เล็กได้มันทำได้ก็เล็ก ก็เป็นทำหรือมันที่ มันที่ใหญ่เลย ลอยลอยลอยเส้นนึงทำได้
อืม ตอนนี้ขั้นตอนฟอกแล้วก็ตากก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับถ้าแดดดีๆนี่ก็วันเดียวแห้งนะครับแต่ถ้าแดดไม่ดีก็ใช้เวลา สองวันถึงสามวันนะครับนั่งเบิร์ดก็สั่งไว้ไล่พื้นนะครับนี่ก็พื้นนี้ลุงรันเปิดได้เลยวันนี้เป็นนั่งลูวัวนะครับพื้นแถวนี้จริงๆวันนี้ก็เมาลุงรันไปไล่พื้นนะครับก็เจ็ดแปดพื้นก็กราบขอบพระคุณลุงรันมามาส่งถึงรถเลยนะครับบ้านลุงรันอยู่ไม่ไกลมาไงครับปากทางวัดถุงเฟือนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชออกจากบ้านลุงรันเราไปกันต่อที่บ้านช่างสุกอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพอมาถึงก็ลูกชายช่างสุกกับช่างนุ่นก็ฟอกนั่ง นะครับแล้วก็ตากนั่งอยู่พอดีขั้นตอนการตากบ้านลุงรันในเดียวนี้เราไม่ได้ไถ่ก็เราได้มาไถ่ที่นี่นะครับบ้านช่างสุกหัวไทรนี่วิธีการเอานั่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะตากนะครับหลังจากที่ฟอกเสร็จแล้วบ้านนาสุกก็ช่วยๆไล่พื้นนะครับนี่ก็เป็นนั่งเกลนะครับถ้าสมมติว่าเราคูดก้นโอกเนี่ยเขาเรียกว่านั่งเกล แต่ว่าถ้าเราไม่คูดก้นโอกเนี่ยเขาเรียกว่านั่งก้นนะครับนี่คือนั่งวัวบานมีสองชนิดนั่งเกลกับนั่งก้นนะครับมาถึงบ้านนาสุกตอนนี้เราก็ซื้อไปทางมดห้าถึงหกพื้นนะครับแล้วก็นาสุก แถมมาอีกหนึ่งพื้นครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งวัวเต็มขั้นแล้วเลยครับสิบว่าพื้นต้องกราบขอบพระคุณลุงรันและก็นาสุก คลิปหน้าเราจะไปไหนกันลาวติดตามตอนต่อไปครับผม